สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพ่อแม่พี่น้องที่รักทางบ้านทุกท่านนะครับเอาละครับได้เวลาคุยกับท่านจันทร์และแหมอาทิตย์นี้ได้ ประโยชน์จากท่านจันทร์ไปแยะเลยได้สอนหลายๆอย่างแล้วก็หลายๆท่านคงไปปฏิบัติตามนะครับอย่าลืมนะครับอั้นฉี่อันตรายมากเลยจุดสุดท้ายของการอั้นฉี่ที่ท่านจะได้รับก็คือว่าติดเชื้อในกระแสเลือดเพราะว่าปัสสาวะไม่ได้เอาออกมากลับเข้าไปในกระแสเลือดดีไม่ดีตายห่าเลยนะครับเพราะนั้นอย่าเลยอย่าเป็นอันขาดเลย ตอนนี้โอ้โห ท่ามกลาง บรรยากาศ แห่งความแร้นแค้น อยากจะถามหน่อยว่ามูลนิธิ เพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ย ทำยังไงอะ ถึงจะได้รับความช่วยเหลือประหยัดไฟตามที่รัฐบาลเขาบอกค่ะเพราะบอกว่าถ้าจะประหยัดไฟตามนั้นน่ะขอโทษนะคะแอร์ก็เปิดไม่ได้ตู้เย็นก็เปิดไม่ได้แล้วมันจะอยู่กันยังไงนมัสการครับ
จริงๆการเปิดแอร์เนี่ยมีความจำเป็น
ครับ
สำหรับในสังคมเมือง
ครับ
เนื่องจากว่าเราอยู่ในห้องหับมิดชิดเนี่ยอากาศไม่ถ่ายเทเนี่ย
โอ้
การใช้แอร์เนี่ยมีความจำเป็น
ครับ
ถามว่าท่านจันใช้แอร์ไหมตอบใช้ อยู่ที่มูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ยมีห้องที่ สามารถเปิดแอร์ได้อยู่หลายห้องทีเดียวหนึ่ง
อย่างนั้นท่านก็ไม่ได้เดือนละ200สิเขาก็ไม่ช่วยท่านแล้ว
ประมาณนั้นใช่ไหม
ถ้าท่านเปิดแอร์เกิน
อาตมาไม่ได้รู้รายละเอียดนะ อาตมาอยู่ในห้องทำรายการวิทยุอาตมาก็จะต้องใช้ห้องแอร์
ครับ
เพราะว่าปิดมิดชิด ป้องกันเสียงข้างนอกรบกวน
ครับ
ขณะเดียวกันอาตมาก็เปิดแอร์แต่เป็นแอร์เครื่องเล็กๆมีแอร์เครื่องใหญ่ๆเหมือนกันอยู่นอกห้อง
ครับ
คือนอกห้องวิทยุแต่เป็นห้องพักโดยรวม ก็เปิดในจังหวะที่เหมาะสม
ครับ
แต่ถ้าเราสามารถบริหารจัดการชีวิตในภาคปกติโดยที่ไม่ต้องทำงานได้
ครับ
อาตมาก็จะพยายามอยู่ในห้อง หรืออยู่ในที่ที่เป็น Open Air ตอนนี้กำลังจะเล่าเรื่องที่เป็นข่าวดีให้พลเรือเอกบรรณวิทย์ฟัง
ครับ
อันนี้จะเป็นคำตอบเกี่ยวกับเรื่อง จะช่วยคนที่แร้นแค้นได้อย่างไร
เนี่ยผมเมื่อเห็นแล้วก็อนาจใจขนาดมันบอกมันใช้ไฟที่เกษตรยังเกินที่รัฐบาลกำหนดเลยลดไม่ได้
อาตมาได้รับบริจาคที่ดินแปลงใหม่ล่าสุด ที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัด
ฉะเชิงเทรา
อำเภอพนัสนิคมจังหวั
เอาชลบุรี
ดชลบุรี
ชลบุรีฮะ
พนัสแปลว่าอะไรท่านทราบไหม
พนัสป่า
พนัสนิคมแปลว่า เมืองป่า
เมืองป่า
ใช่ แปลกมากเลยทีเดียวอะ คุณขวัญ ซึ่งเป็นผู้มีอายุวัย70ล่วงแล้วท่านอยู่ที่คลองโยงศาลายา
อ่า
อำเภอพุทธมณฑลจังหวัด
พุทธมณฑลนครปฐมนี่เอ้าฮะ
นครปฐม ปรากฏว่าท่านบริจาคที่ดินให้กับมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนแบบโอนสิทธิ์ โอนสิทธิ์คือเปลี่ยนชื่อในโฉนด ของท่านเนี่ยมาเป็นชื่อของมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน
ครับ ครับ
เราทำการโอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วข้อสำคัญคือที่ดินแห่งนี้เนี่ย เราไม่ต้องไปปลูกป่าเพิ่มเติมเลย
เพราะเป็นป่าอยู่แล้ว
เป็นป่าอยู่แล้ว
อ๋อ
ยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ย มีป่าต่อเนื่องจากที่ดินของเรา ยกตัวอย่างเช่นแปลงนี้ทั้งหมดมีกี่ไร่ก็ตาม ทิ้งต่างว่ามูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนมีอยู่จำนวนหนึ่ง สัก1 ใน 3แต่ปรากฏว่าอีก3 ส่วน4 ส่วนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มีป่าที่เกิดขึ้นแบบต่อเนื่องจากที่ดินของเรา
อืม
โดยที่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของที่ดินด้วย
ครับ
เมื่อเป็นเช่นนี้เวลาเราเข้าไปใช้ทำประโยชน์ในที่ดินแปลงนี้เนี่ย เราก็ไม่ใช่เฉพาะ ที่ดินในส่วนที่เราได้รับบริจาคมาเท่านั้น แต่เรายังได้รับ อานิสงส์จากป่า ต่อเนื่อง ตอนนี้อาตมาต้องการจะเล่าความปลาบปลื้มใจให้ท่านบรรณวิทย์ฟัง
ครับ
อาตมานึกถึงป่านี้ทีไรอาตมามีความปลาบปลื้มใจทุกที
อืม
เพราะว่าเราได้ป่าที่ปลูกแล้ว
โอ้โห
จริงๆใช้คำว่าปลูกแล้วเนี่ยคือเขาเกิดเอง
อืม
เขาเกิดแล้วแล้วป่ามีสภาพที่ดีมาก
โอ้โหเยี่ยมมาก
บัดนี้เป็นที่ของมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนเราจะใช้ทำกิจกรรม
อืม
เดินจงกรม
ครับ
นั่งสมาธิ และไปฝึกฝนจิตใจที่ป่าเราเรียก วัดว่าเป็นป่าชลบุรี
อืม
เราเรียกเป็นทางการว่า ป่าแทนคุณรุ่งโรจน์
อ๋อ
แทนคุณรุ่งโรจน์ แทนคุณรุ่งโรจน์นี่เป็นนามสกุลของป้าขวัญซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินบริจาคให้เรา
นามสกุลรุ่งโรจน์
แทนคุณรุ่งโรจน์ติดกัน
โอ๊ยทำไมนามสกุลยาวนะครับแทนคุณรุ่งโรจน์ครับ
ใช่ ใช่สี่พยางค์
สี่พยางค์ฮะ
แทนคุณรุ่งโรจน์
อ่า
เพราะฉะนั้นนะก็เหมือนกับเนี่ยลืมไป ป่าแทนคุณรุ่งโรจน์เนี่ยที่พนัสนิคมเหมือนกัน มีอดีตสสชลบุรีคนหนึ่งชื่อ พันตำรวจโทรุ่งโรจน์เรืองฤทธิ์
อ๋อครับครับ เคยได้ยินชื่อ
เหมือนกับป่านี้จะเป็นป่าแทนคุณรุ่งโรจน์เรืองฤทธิ์นั่น
ครับ ครับ
ปัจจุบันนี้อายุท่านเยอะและสุขภาพไม่สู้จะแข็งแรงนัก
ครับ แถวโน้นก็เฮียซุยก็ดังอ่ะเดี๋ยวลงสิงโตทองอ่ะเฮียซุยอ่ะ
นั่นแหละอยู่ในเขตประมาณนี้
อ่าครับ
ตอนนี้น่าจะไม่อยู่แล้วมั้ง
อ่ะพาไปก่อน <laughs> อายุแก่คนตั้ง20
ใช่ไหม
ปีหาเฮียซุยไปแล้ว
ใช่ไหมแล้วรู้สึกว่าจะมีลูกสาวอะ
ครับอ่า
นามสกุลเดียวกันสิงโตทอง
ครับ ใช่ครับ
อาตมาต้องการจะบอกกับพี่น้องว่า มูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนของเราซึ่งเป็นองค์กรเล็กๆแล้วถามว่าจนไหมค่อนข้างจนนะจนมากด้วย
ครับ ครับ
แต่เรารวยเรื่องป่า
อ๋อ
อาตมาสังเกตใจของตนเองว่าทำไมเรารู้สึกปลาบปลื้มเป็นสุขมาก เมื่อนึกถึงป่าแต่ละป่าที่เราปลูก
ครับ
นี่แหละไปสู่คำตอบที่ท่านบรรณวิทย์ตั้งประเด็นว่า ทำอย่างไร ที่จะทำให้ประชาชนซึ่งแร้นแค้นอดอยาก
อืม
ได้มีชีวิตที่ดี
อืม
อาตมาแนะนำว่าให้พวกเราเนี่ย เปลี่ยน ไปสู่การปลูกป่า
อืม
หรือการปกป้องป่า แบบที่อาตมาเป็นอยู่เนี่ย
เนี่ยผมอยากจะเอาของท่านอาจารย์เนี่ยไปเสนออีตาชัชชาติแกเพราะโอกาสแกเป็นผู้ว่าสูงกว่าชาวบ้านเขา จริงๆแล้วถ้าเผื่อปลูกได้ขนาดนี้นะครับกทมอุณหภูมิจะลงอีก2 องศาได้เลย
ท่านบรรณวิทย์โปรดทราบอาตมาไปค้นพบ
เออ
ได้รับทราบความจริงมาแล้ว ถ้าท่านไปที่เขต หนองแขม
ครับ
ท่านจะพบว่าตลอด เส้นถนนเพชรเกษม4 กิโลเมตร จากบางแค ไปจรดโน่นเลย
ครับ
สิ้นสุดเขตหนองแขม4 กิโลเมตร
ครับ
จะมีป่าริมถนน แล้วก็คำว่าป่านี้ไม่ใช่ปลูกเป็นต้นเดียวยาวเหยียดนะ
อืมอืม
พื้นที่ประมาณ5 เมตร แล้วก็ปลูกแบบชนิดที่เรียกว่าเป็นป่าเลยอะ
ครับ
ยาวเหยียดตลอด4 กิโลเมตรและปลูกมาเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า30
อืม
ปีแล้ว
โอ้โหครับ
ต้นมะฮอกกานีสวยสดงดงามมาก
โอ้ เวลาดอกร่วงสวยมากเลยค่อยๆหมุนลงโอ้ยแต่ก่อนริมคลองสาทรหมอก็นีเยอะเลยผมไปดูบ่อย
นั่นแหละ ปรากฏว่าอาตมาเสาะหาคำตอบมาโดยตลอดว่าใครเนาะเป็นต้นเรื่อง ในการปลูกป่าที่หนองแขม
ครับ
แน่นอนจุดที่คนสนใจก็คือต้นพุทธรักษากลางถนนนะ
อืม
งามเชียวอะ แต่ป่าเนี่ยอาตมาสนใจมากที่สุดเพราะยั่งยืนมา ล่าสุดอาตมาเดินทางไปที่เขตหนองแขม ฝ่ายรักษาความสะอาดและสิ่งแวดล้อม
ครับ
ไปพบผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตและเจ้าหน้าที่ผู้รับเรื่องจากอาตมา ทราบแล้วว่าใครเป็นคนตั้งต้น
ครับ
ท่านผู้นั้นเป็นข้าราชการผู้ใหญ่ของกทม.ของมหาดไทยแต่การเก่าก่อนนั่นคือ นายวีระถนอมศักดิ์
อืม
นายวีระถนอมศักดิ์วันนั้นอาตมาถึงกับยกหูคุยกับนายวีระถนอมศักดิ์เลย
เคยได้ยินชื่อ
ใช่ ปัจจุบันนี้ท่านก็ยังเป็นผู้ใหญ่ ที่อยู่ในความเคารพนับถือของประชาชนท่านมี power สูงมากนะสามารถสร้างป่า
ครับ
ดังกล่าวเนี่ยใครจะไปขยับเขยื้อนในปัจจุบันนี้ไม่ได้แล้วเพราะ
อืม อืม
ชาวบ้านจะประท้วงไม่เอาด้วย
ใช่ ใช่
อย่างมาก
ใช่ท่านปลูกต้นโพก็ไม่มีคนกล้าตัดแต่ถ้าท่านปลูกต้นสักใครตัดก็ติดคุก
ดังนั้น อาตมาจึงอยากจะขอจบประเด็นของการสนทนากับพลเรือเอกบรรณวิทย์
<laughs> ครับ
ภายใน1 นาทีที่เหลืออยู่ ว่า เรามามีชีวิตแบบ ที่มีปรากฏในพระไตรปิฎกว่า ชนเหล่าใด สร้างสวนปลูกป่าทำโรงประปาขุดบ่อน้ำให้ที่พักอาศัยแก่คนเดินทาง บุญของชนเหล่านั้นย่อมเจริญขึ้นทุกเมื่อทุกคืนทุกวัน แปลโดยสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโต
โอ้เก่งมากอยู่นครปฐม
ใช่
เห็นว่าสุขภาพไม่ค่อยดีแล้ว
อ๋อท่านไม่เคยดีมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อ้าว
ใช่ แต่สุขภาพจิตท่านดีมาก
อ๋อครับ
ชนเหล่าใดสร้างสวนปลูกป่าทำโรงประปาขุดบ่อน้ำให้ที่พักอาศัยแก่คนเดินทาง บุญของชนเหล่านั้นย่อมเจริญขึ้นทุกเมื่อทุกคืนทุกวันและความแร้นแค้นจะไม่มี ดังนี้เป็นต้นเจริญธรรม
เอาละครับเวลาหมดแล้วนะครับท่านจันทร์กับผมต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ